สธนพลหรือว่าเปิ้ลนครนะครับ ฝ่ายน้ำเงินหนึ่งเอราวัณหนึ่งร้อยยี่สิบสองปอนด์ครับคู่นี้คู่เดือดเลยครับ และวันนี้นะครับต้องขอบพระคุณครับ ซี พี เจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชนครับขอบคุณ ซี พี เอฟ ประเทศไทยจำกัดมหาชน รวมถึง โตโยต้า เค มอเตอร์ ครับคุณวิเชียรสมภพลุ่งโลจน์ แล้วนี้ต้องขอบคุณนะครับทางกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา การกีฬาแห่งประเทศไทย กองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติ สำนักคณะกรรมการกีฬามวย สมาคมกีฬามวยอาชีพแห่งประเทศไทย สหพันธ์สมาคมมวยไทยนานาชาติ อิฟมา พร้อมด้วยอุปกรณ์ดีๆที่ได้มาตรฐาน Top King Boxing โดยคุณนฤทธิ์ว่องประเสริฐการขอขอบพระคุณครับ
ครับสำหรับกรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีคู่นี้นะครับชัยนาทหารวิเศษ ให้คะแนนสามท่านบุญยศักดิ์ต้นสุวรรณอวยพรเขียวกุ้งและธันวุฒิรังรองอนุสรณ์ครับ
นี่ครับดูน้ำหนักส่วนสูงสถิติเปรียบเทียบกันเลยครับ นี่ครับเราดูประวัติ ของทั้งคู่นะครับ ไฟแดงมังกรเหล็กสธนพลนะครับ นายชุติพลขนุนอ่อนสิบแปดปีครับจากนครศรีธรรมราช นี่ครับเกียรติประวัติก็แชมเปี้ยนนะครับชมรมมวยสยามภาคใต้ หัวหน้าคณะผู้จัดการผู้สนับสนุนครับท่านเดียวกันเลยครับพี่เปิ้ลนครปัจจุบันก็ฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยเดชรัตน์แหละครับมีอาจารย์ สุรัตน์เสียงหล่อควบคุมคุณภาพ แล้วก็นักชกในดวงใจครับดาวดังของเราเลยครับก็คือเจ้าเพชรวันชัยวอสังประภัยเจ็ดสิบครั้งชนะหกสิบสามแล้วก็แพ้เจ็ดครั้งส่วนฝ่ายน้ำเงินครับหนึ่งเอราวัณครับนายเมธาเลมมณีนะครับสิบเก้าปีจากสายบุรีปัตตานีหัวหน้าคณะครับท่านร้อยตำรวจเอกเกียรติศักดิ์มูดอนนะครับหรือว่าบังลียะรานะครับ แล้วก็มีพี่พรโอทีเป็นผู้จัดการได้รับการสนับสนุนจากเสียแอดสันป่าตองครับปัจจุบันก็ฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยเอราวัณ นักชกในดวงใจซุปตาแชมป์โลกครับรถถังจิตเมืองนนท์ห้าสิบเอ็ดครั้งชนะสี่สิบเอ็ดแล้วก็แพ้สิบครั้งครับ
เอาละครับคู่นี้นี่รูปร่างช่วงชกมังกรเหล็กนี่ดูสูงยาวกว่านะครับแต่ว่าหนึ่งเปิดเกมเลยนะครับชวนทะเลาะนะครับมีหมัดมีศอกอันตรายนะครับระยะหลังนี่โอ้โหเรียกว่าฟอร์มสดด้วยมาดูว่ามังกรเหล็กนั้นยาวกว่าแล้วก็ในเหนียวเอาแล้วครับเริ่มจะโดนหมัดเหมือนกันนะครับดูจะเน้นหมัดเป็นพิเศษเลยนะครับหนึ่งไฟนี้
อ่ะไม่ต้องไปคุยกันเยอะครับ ประเภทการแลกาบวกใจถึงอยู่แล้วนะครับคู่ที่สองของเราครับมังกรเหล็กเปิ้ลนครกับหนึ่งเอราวัณครับหนึ่งร้อยยี่สิบสองนะครับหรือที่เรียกอย่างเป็นทางการในรุ่นนี้ว่าซุปเปอร์แบนตัมครับ ศึกมาตุภูมิมวยไทยของเราจะเกิดขึ้นไม่ได้นะครับต้องขอบคุณเจ้าของสถานที่ด้วยนะครับคุณสมนึกพรหมเขียวครับผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาครับ แล้วก็สสรักมวยครับสสกิจของเรานะครับคุณชนพัฒน์นาคซัวนะครับสส เขตสี่จังหวัดสงขลาครับ แล้วก็สสสมยศพลายด้วงด้วยนะครับสสเขตสามสงขลาครับโอ้หมัดมาตามด้วยแข้งซ้ายครับช่วงชกแกยาวมากเลยนะครับมังกรเหล็กแต่ว่าหนึ่งก็ถือว่าเป็นมวยที่รูปร่างดีอีกคนหนึ่งในพิกัดนี้ครับ
<laughs> นี่ครับยกแรก วันนี้ต้องขอบคุณด้วยนะครับกับบริษัทไทยนครพัฒนาจำกัดนะครับผู้ผลิตและจำหน่ายทิฟฟี่ซาร่าแอนตาซินเยลแอนตาซินชนิดเม็ดไดฟิลีนเบนด้าห้าร้อยยาธาตุน้ำขาวไทยนครดีออกไซด์ขอบคุณท่านนายห้างวินัยวีระพุทธชงผู้ให้การสนับสนุนศิลปะแม่ไม้มวยไทยด้วยดีมาโดยตลอดรถกระบะมิตซูบิชิไททันพร้อมด้วยยาดมผสมสมุนไพรตรามาดามเก่งสรรพคุณแก้ลมวิงเวียนบำรุงปอดบำรุงหัวใจสนับสนุนสินค้าไทยราคาปกติขวดละห้าสิบบาทราคาส่งขวดละสามสิบเก้าบาทสนใจโทรไปที่ศูนย์ หก สี่ เก้า หก ห้า แปด เก้า เก้า เก้าขอขอบพระคุณครับ
เอาละครับเริ่มจะขยับเข้าหาเร็วขึ้นนะครับหนึ่งนี่มีหมัดมีศอกมังกรเหล็กก็ไม่ตกใจนะครับมีแข้งเข้าในก็ พยายามจะไล่แขนแล้วก็แทงนะครับโอ้มาดูกันนะครับว่าเริ่มจะเดือดแล้วนะครับในช่วงโค้งสุดท้ายครับของยกแรกออกอาวุธกันแบบนี้นี่เดี๋ยวได้เห็นอะไรดีๆกันแน่นะครับ
เหล้าตราเก้าเหรียญยาแก้ไอตราอาปาเช่เม็ดอมสมุนไพรอาปาเช่น้ำมันยาตรามาวินพร้อมด้วยแป้งโยคีในรัศมีวงกลมขอบคุณรถกระบะมิตซูบิชิไททันบริษัทจงไทยเจียนหมิงเอี้ยวเอี้ยกรุ๊ปจำกัดจิวเจิ้นปู่เซินเจียวหนังจิวเจิ้งอีชี่โดยคุณสายชนชัยพัสกุลโทรที่ศูนย์ สอง หก แปด แปด สอง สาม สอง สี่หาซื้อได้แล้วที่เซเว่นอีเลฟเว่นทั่วประเทศครับขอบคุณคุณณรงค์ว่องประเสริฐการบริษัททวินสเปเชียลจำกัดพร้อมด้วยน้ำจิ้มดาบลันสารคามน้ำจิ้มคุณภาพรสเด็ดจิ้มกับอะไรก็อร่อยและ เจ เจ ปอซาวน่าร้านค็อกเทลซีฟู้ดขอนแก่นโดยคุณจิ้นเจเจอุปกรณ์มวยไฟเตอร์อุปกรณ์มวยคุณภาพที่นักมวยระดับโลกไว้วางใจเลือกใช้สัมผัสประสบการณ์ใหม่ได้แล้ววันนี้ที่ชั้นสองของศูนย์การค้าสยามทาคาชิมายะขอบพระคุณอุปกรณ์มวยไฟเตอร์โดยในหัวมิตรนครคุณสุเมธซื่อสัตย์บงกฎขอขอบพระคุณครับ
ครับสำหรับทางด้านของมังกรเหล็กนี่ก็มีทางคุณมงคลเครือแก้วนะครับนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเกาะใหญ่แล้วก็คุณนอบเกาะใหญ่นะครับนายทักษิณเครือแก้วนายกสมาคมเจ้าหน้าที่พละศึกษาแห่งประเทศไทย มาให้กำลังใจถึงขอบเวทีเลยนะครับวันนี้มาดูกันนะครับเกมบนเวทีตอนนี้หนึ่งนี่พยายามจะเบียดเปิดเกมเร็วขึ้นโอ้โหมังกรเหล็กนี่อาศัยรูปร่างนะครับคอยเกี่ยวแล้วก็มีหมัดมีแข้งสกัดเอาไว้ตลอดครับ
อ่ะอาวุธมวยนี่หลากหลายครบเครื่องด้วยกันเลยนะครับหนึ่งวันนี้ต้องเดินเข้าหาครับมาเจอหักเททิ้งไปเลยครับ มังกรเหล็กใช้รูปร่างครับจังหวะสองอ่าเจาะยางก่อนครับเป็นยังไงครับ มังกรเหล็กนี่ฟิตซ้อมอยู่ค่ายมวยเดชรัตน์นะครับ อยู่ในการดูแลของอาจารย์สุรัตน์เสียงหล่อครับส่วนหนึ่งเอราวัณก็แน่นอนครับค่ายเอราวัณครับอยู่ที่จังหวัดยะลาแต่ว่าเป็นนักสู้จากปัตตานีครับตัดเวทีให้แคบครับมังกรเหล็กอยู่ไหนหนึ่งบอกว่าขออยู่ใกล้ๆครับ
นี่ครับซ้ายไปมังกรเหล็ก โอ้โหหนึ่งกำปั้นกำปั้นมาครับรางวัลจากแอนตาซินเหมือนเดิมเลยนะครับเตะก้านคอศอกกลับเข่าลอยครับแอนตาซินมีรางวัลมอบให้ หนึ่งหมื่น บาทจระเข้ฟาดหางรับไปถึง สามหมื่น บาทด้วยกันและนักชกที่มีแผลแตกครับแอนตาซินก็จะมีสวัสดิการค่ารักษาพยาบาลให้เข็มละห้าร้อยบาทก็ต้องขอบคุณครับแอนตาซินยารักษาโรคกระเพาะอาหารปวดท้องท้องอืดจุกเสียดแน่นพร้อมด้วยท่านนายห้างวินัยวีระพุชงนะครับผู้ให้การสนับสนุนศิลปะแม่ไม้มวยไทยด้วยดีมาโดยตลอดขอขอบพระคุณครับ
หนึ่งนี่อยู่ในช่วงกำลังมั่นใจนะครับโอ้โหเดินชวนทะเลาะไม่เลิกนะครับเบียดเข้าหามีแข้งขวาหมัดขวาแล้วศอกนี่อันตรายแต่ว่ามังกรเหล็กเองก็ไม่ตกใจนะครับมีแข้งซ้ายหน้านี่คอยดีดทำลายจังหวะเอาไว้เรื่อยนะครับแล้วก็นี่นะครับโอ้โหมีแทงซ้ายด้วยเกมการชกนี่แลกกันสนุกเลยนะครับมาถึงตอนนี้เพียงยกที่สองนะครับออกอาวุธกันแบบนี้ครับ
นี้เกิดขึ้นได้ต้องขอบพระคุณนะครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาครับคุณสมนึกพรหมเขียวท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาครับคุณไพเจนมากสุวรรณ ท่านนายกสมาคมกีฬาจังหวัดสงขลาคุณประสงค์บริรักษ์ ท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดสงขลาเขตสี่ครับคุณชนพัฒน์นาคซัว รวมถึงท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรสงขลาเขตสามครับคุณสมยศพลายด้วงท่านในอำเภอสทิงพระจังหวัดสงขลาคุณปาลเมศเฮงสวัสดิ์ท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลกระดังงาครับคุณณัฐวุฒิแสงสีคำรวมถึงคุณสมพรชัยสงครามนะครับท่านผู้แทนการกีฬาแห่งประเทศไทยและที่ปรึกษาผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทยขอบคุณท่านดรก้องศักดิ์ยอดมณีนะครับผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทยดรสุปราณีคุปตาสาท่านผู้จัดการกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติและคุณสมชาติเจริญวัชรวิทย์ท่านนายกสมาคมกีฬามวยอาชีพแห่งประเทศไทยขอขอบพระคุณครับ
ปล่อยตัวมายกที่สามนะครับโอ้โหออกมาเดินเร็วขึ้นกว่าเก่าอีกนะครับหนึ่งออกแข้งต่อยหมัดแต่ว่ามังกรเหล็กนี่มีแข้งคอยสกัดเอาไว้แล้วก็มีหมัดนี่คอยจิ้มทำลายจังหวะเอาไว้ด้วยมาชกในเกมตั้งรับครับวันนี้นะครับมังกรเหล็กปกตินี่โอ้โหมวยเข่าเดินเบียดเดินชนอย่างเดียว พอหนึ่งชิงเดินมังกรเหล็กก็มาเล่นจังหวะสองแล้วครับ
วันนี้ใช้จังหวะตั้งรับแล้วก็ตอบโต้ด้วยเนี่ยครับโอ้ยเพลงเข่าจังหวะดักนี่ถือว่าน่ากลัวเลยนะครับมังกรเหล็กแต่ว่าหนึ่งนี่เป็นผู้พิชิตความเจ็บปวดอยู่แล้วครับชนเข้าไปเรื่อยครับในในจับได้ตีได้ไหมครับตีได้ไหมครับถ้าตีไม่ได้กรรมการก็ต้องแยกเลยครับฟอร์มล่าสุดมังกรเหล็กนี่ต่อยกับชายโทนวออุรชาแบบดุเดือดที่รังสิตครับแล้วก็ทำให้คู่มังกรเหล็กกับชายโทนนี่เป็นคู่มวยดุเดือดประจำเดือนที่ผ่านมาของ ทู โฟร์ ยู ด้วยอ่ะชนอย่างเดียวครับหนึ่งอยู่ห่างไม่ได้ครับเหวี่ยงหมัดไปหมัดสวนมาเอาละครับดุเดือดแล้วครับ
นี่ครับมายี่ห้อเอราวัณครับลูกศิษย์บังลียะลานี่ครับมาเดินเร็วแล้วครับตอนนี้หนึ่งกำปั้นก็มาซ้ายไปดูครับมังกรเหล็กโอ้โหดักเสียบ กรรมการบอกแหมสูงนิดนึงสูงนิดนึงโอ้ยแลกบวกหมัดแลกกำปั้นกันครับตอนนี้ซ้ายไปหนึ่ง
โอ้โหเริ่มจะเบียดเร็วแล้วก็ทำได้ดีด้วยนะครับเสียงเชียร์นี่รอบสนามเลยนะครับต่างฝ่ายนี่ก็ต่างจากเป็นมวยจากภาคใต้ด้วยกันนะโอ้ขนกองเชียร์มากันเยอะเลยครับหนึ่งนี่เบียดต่อยหมัดสาดแข้งเรียกว่ามีงัดออกมาหมดนะครับมังกรเหล็กชกตั้งรับเอาก็พยายามจะโต้คืนหนักๆเหมือนกันเกมการชกนี่เร้าใจจริงๆเลยครับนี่เพียงยกที่สามเท่านั้นครับ
มันต้องแบบนี้ครับมวยชั้นนำมวยแนวหน้ามันต้องซัดกันแบบนี้ครับ
เก้าเก้าเก้า นะครับตอนนี้ต้องขอบคุณครับอุปกรณ์มวยยี่ห้อพลายภายใต้การรับรองคุณภาพจากเพชรยินดีอะคาเดมี่รวมถึงเต้นรถสวยจ่าเจตครับผู้จำหน่ายรถมือสองออกรถฟรีถูกและดีต้องรถสวยจ่าเจตศูนย์ แปด หก สาม ห้า ห้า เจ็ด แปด เก้า สาม พร้อมด้วยชลบุรีอาร์ตมีเดียกรุ๊ปจำกัดนะครับรับออกแบบผลิตติดตั้งงานป้ายทุกชนิดงานรับเหมาก่อสร้างออกแบบภายในครบวงจรโทรไปที่ศูนย์ แปด หก ศูนย์ ตองสอง ตองแปดขอขอบพระคุณครับ
เอาละครับยกนี้ใครจะถอยนะครับทีมงานทั้งสองฝั่งนี่สั่งเดินด้วยกันทั้งคู่นะครับมังกรเหล็กต้นยกนี่ออกมาเปิดเกมเลยนะครับออกแข้งแทงเข่าเอาหนึ่งก็ไม่กลัวนะครับจะชิงเดินด้วยต่อยลำตัวต่อยหน้าแล้วก็มีแข้งขวานี่แรงๆเบียดเข้าไปเอาละครับมังกรเหล็กก็โต้คืนหนักๆโอ้โหดูไม่ออกจริงๆนะครับนี่เลยครับเร้าใจจริงๆนะครับ
อ่ะยกนี้มีความสำคัญมากนะครับเพราะว่าสามยกนี้คะแนนเท่ากันเลยครับเท่ากันแบบเอกฉันท์ด้วยครับยกนี้จะเป็นยกของใครครับมังกรเหล็กเปิ้ลนครแดงหรือว่าน้ำเงินครับหนึ่งเอราวัณอ่ะ โดนเขตปอดอาวุธเล็กน้อยครับไม่ได้เจตนาครับซัดกันต่อครับมาบวกบวกกันครับแข้งขวาสวนหมัดไป โอ้ยคู่นี้นี่ไม่มีใครยอมใครครับเหมือนชกในบ้านทั้งคู่แหละครับแทงเข่ากันไปคนละครั้งครับ
อืมนี่โอ้โหดับบี้แมตช์ภาคใต้มามวยเก่งภาคใต้มาเจอกันมันก็สนุกแบบนี้แหละครับ มานี่ครับมาตอนนี้เป็นมังกรเหล็ก เดินหน้าเปิดเกมมาแต่ว่าหนึ่งครับโอ้โห มาซดกันกลางเวทีเลยมาไหนมังกรเหล็กจับจับจับเสียบไปหนึ่ง กรรมการแยกก่อนครับ
โอ้โหออกอาวุธทันกันจริงๆเลยครับคู่นี้ดูว่ามังกรเหล็กก็จะทิ้งเดินเหมือนกันเลยครับทีมงานนี่สั่งเดินอย่างเดียวหนึ่งก็ไม่ยอมนะครับได้ทั้งรุกทั้งรับนะครับจังหวะโต้ออกแข้งขวาหมัดขวาสวยๆมังกรเหล็กต้องชนนะครับอาศัยความใหญ่เบียดเข้าไปพี่เปิ้ลนครนะครับอยู่ที่มุมนี่บอกให้เดินเดินอย่างเดียวครับ
โอ้ยชนอย่างเดียวมีหมัดด้วยครับมังกรเหล็กอ่าหนึ่งรอจังหวะบวกเหมือนกันครับบวกด้วยหมัดคืนด้วยแข้งครับมังกรเหล็กหรือหนึ่งมามันต้องแบบนี้ครับเพชรยินดีจัดให้มันต้องแบบนี้ครับอ่าใกล้เชือกกรรมการออกแรงแยกอีกครั้งหนึ่งครับ
โอ้โห วันนี้แหมของดีเลยครับ นัดส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่มวยมันวันศุกร์นี่ครับสัญจรมาที่สทิงพระสงขลาโอ้โหดูครับศึกมาตุภูมิมวยไทย มาดูครับโอ้โหดูสถานการณ์นี่ตอนนี้นี่มันก้ำกึ่งคู่ขี้สูสีเหลือเกินศึกมาตุภูมิมวยไทยครับนี่ครับมาขยับเดินเบียดติดเข้าไปมังกรเหล็ก โอ้โหหมดยกก่อนครับหมดยกพักความมันแป๊บเดียวครับ กีฬาแห่งชาติสำนักสำนักคณะกรรมการกีฬามวยสมาคมกีฬามวยอาชีพแห่งประเทศไทยสหพันธ์สมาคมมวยไทยนานาชาติ อิฟมา อุปกรณ์ดีๆที่ได้มาตรฐานจาก Top King Boxing โดยคุณนฤทธิ์ว่องประเสริฐการและท่านยังสามารถดูผ่านไลฟ์สดได้ที่เพจกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติการกีฬาแห่งประเทศไทยครับ
เอาละครับสถานการณ์นี้ถือว่าชิงดำเลยนะครับมังกรเหล็กนี่พยายามจะเบียดจะชนอย่างเดียวโอ้ยเอามาดูกันนะครับตอนนี้โอ้โหเริ่มจะได้ใจเริ่มจะเบียดไปได้เนื้อเนื้อเน้นๆเหมือนกันนะครับมังกรเหล็กหนึ่งเองก็พยายามจะไล่แขนแล้วก็แทงสู้ครับ
อ่ะอยู่ที่ยกนี้แหละครับว่าใครจะทำผลงานได้ยอดเยี่ยมเข้าตากรรมการอาคีบคออยู่ไหนคออยู่ไหนครับมาชนอย่างเดียวครับมังกรเหล็กหนึ่งก็พยายามจะไล่แขนไล่ขาอยู่ครับเชื่อว่าบีบหัวใจเวลาเหลืออีกเกือบเกือบสองนาทีเลยครับพี่บอล
อืม มาแต่ว่าตอนนี้ครับตอนนี้ว่าทั้งสองฝ่ายครับโอ้โหมั่นอกมั่นใจครับในผลงานสี่ยกครึ่งที่ผ่านมาของตัวเองทั้งคู่เลยครับ
เอาละครับกรรมการชัยนาทหารพิเศษนะครับบอกว่าเอากันอีกหน่อยนะครับเวลายังเหลือนะครับอีกหนึ่งนาทีครึ่งเลยนะครับอย่าเพิ่งมั่นอกมั่นใจกันนะครับสี่ยกที่ผ่านมานั้นคะแนนเสมอกันสามสิบเก้าต่อสามสิบเก้าก็มาดูกันยกนี้แหละครับ
ว่าเชื่อว่าไฟนี้อาจจะไม่ใช่ไฟสุดท้ายของทั้งคู่ครับ ไม่แน่ครับเราอาจจะเห็นมังกรเหล็กกับหนึ่งนี่เจอกันอีกครั้งหนึ่งครับ แต่ว่าจะไปเจอกันที่สนามมวยราชดำเนินหรือว่าสนามมวยนานาชาติรังสิตก็อยู่ที่โปรโมเตอร์ผู้จัดครับ นับถอยหลังนะครับเวลาเหลืออีกหนึ่งนาทีครับคู่ที่สองของเราครับจบคู่นี้คู่ต่อไปนี่อย่าลุกไปไหนนะครับ เป็นการโคจรมาเจอกันระหว่างเพชรเดชมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้าครับแลกเดือดกับตีใหญ่ทีเด็ดเก้าสิบเก้าคู่ต่อไปนะครับในพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสิบเจ็ดปอนด์
<laughs> นี่ครับ ว่าอาจารย์ชัยนาทบอกมาอีกนิดนึงนะอีกนิดนึงนะประมาณเกือบกับสี่สิบวินาทีสุดท้ายเลยครับมาแต่ว่าดูครับทั้งคู่แม่ก็กลัวจะพลาดกลัวจะหลุดกลัวจะหลวมแหละครับ
โอ้กรรมการอาจารย์ชัยนาทนี่ก็บอกว่าเอาเอากันอีกหน่อยสับมือ มือนี่สับเป็นระวิงเลยนะครับแต่ทั้งคู่ก็ยังมั่นอกมั่นใจไม่เข้าทำกันนะครับโดยเฉพาะกองเชียร์ทั้งสองฝั่งด้วยนะครับ มาดูว่าใครจะคิดผิดคิดถูกนะครับโค้งสุดท้ายของยกสุดท้ายแล้วครับสี่ยกนี่คะแนนเท่ากันนะครับมาตัดสินกันยกนี้แหละครับ
เชื่อว่า ก็คงจะไม่มีใครตำหนิแล้วครับเพราะว่า ก็สู้กันมาแบบดูเดือดเร้าใจสี่ยกครึ่งเลยครับ สำหรับคู่ที่สองของเราครับ เดี๋ยวลุ้นไปพร้อมๆกันนะครับใครจะได้รับการชูมือ
ครับการตัดสินก็เดี๋ยวจะ โยนไปทางพิธีกรนะครับจะประกาศผลการแข่งขันครับ
สำหรับผู้ชนะคู่ที่สองครับ เป็นทางด้านนักชก มุมแดงครับมังกรเหล็กเปิ้ลนครครับเป็นฝ่ายเฉือนเอาชนะคะแนนหนึ่งเอราวัณไปได้ครับ ว่าต้องลุ้นกันถึงยกสุดท้ายเลยครับ ยินดีกับมังกรเหล็กด้วยนะครับแล้วก็ให้กำลังใจหนึ่งเอราวัณครับใกล้เคียงมากครับคู่นี้ เดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันก่อนคู่เดียวนะครับเดี๋ยวกลับมารับชมความมันของคู่ใครน็อกใครเพชรเดชกับตีใหญ่คู่